สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ มาพบกับน้องบัวแก้วในช่องน้องแก้วเชียงตุงเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องบัวแก้วก็ จะมา ตอบ คำถามนะคะ มีพี่คนหนึ่งเขาถามเข้ามาว่า เชียงตุงพูดภาษาอะไรนะคะ คือ คำนี้อ่ะคือน้องเคยเห็นคลิปนะคะ ที่ยูทูบเบอร์เชียงตุงเขาทำกันหลายคนแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่า พี่เขาถามเนาะว่าเอ้ย เชียงตุงพูดภาษาอะไรแล้วส่วนมากเขาพูดภาษาอะไรกันนะคะ น้องก็งงไปแป๊บหนึ่งฮะ แสดงว่าพี่เขาก็ไม่ได้ติดตาม เชียงตุงหลายๆคนเนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้น้องแก้วก็จะมาตอบให้นะคะว่าเชียงตุงนั้นส่วนมากพูดภาษาอะไรบ้างแล้วมีภาษาอะไรบ้างที่เขาพูดกันแล้วก็เรียนภาษาอะไรด้วยนะคะ ที่เขาทำเนี่ยเขาจะทำแค่ว่าเชียงตุงพูดภาษาอะไรพูดภาษาไทยหรือเปล่าหรือว่าภาษาอะไรภาษาจีนภาษาพม่าหรือว่าภาษาขืนหรือว่าภาษาไทยนะคะก็มีพี่ๆหลายคนเขางงแล้วก็ไม่เข้าใจว่าคือพูดภาษาอะไรกันนั่นเองนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะวันนี้น้องแก้วก็จะมาตอบให้นะคะว่าที่เชียงตุงนั้นส่วนมากเขาใช้ภาษาอะไรนะคะ คำพูดเนาะคำพูด เป็นภาษาอะไรแล้วส่วนมากเขาเรียนหนังสืออะไรนั่นเองนะคะวันนี้น้องแก้วก็จะมาตอบคำถามในคำถามนี้นั่นเองค่ะก็จะขอตอบในเรื่องที่ว่าพูดภาษาอะไรก่อนที่จะตอบว่าเรียนภาษาอะไรก่อนนั่นเองนะคะเชียงตุงก็ เรามีสัญลักษณ์นะคะว่าเราเป็นเมืองขืนค่ะเมืองขืนมีสัญลักษณ์ตรงไหนนะคะก็คือแม่น้ำขืนของเรานั่นเองนะคะมีแม่น้ำขืนที่สวยงามนะคะก็เลยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองขืนนะคะเราก็เลยมีภาษาขืนค่ะมี จะบอกว่าที่น้องแก้วใช้นะคะที่น้องแก้วใช้คำพูดทุกๆวันเนี่ยก็จะเป็น ภาษาขืนนะคะมีภาษาขืนเนาะภาษาขืนแล้วก็ภาษาไตนะคะภาษาขืนกับภาษาไตเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนิดนึงนะคะมันก็คล้ายๆเหมือน ภาษาไทยกับภาษาทางเหนืออะไรประมาณนี้นะคะมันก็จะแตกต่างกันออกมานิดเดียวประมาณนี้เองนะคะส่วนมากที่เชียงตุงเขาใช้กันก็จะมี ภาษาขืน1ภาษาขืนนะคะ2ภาษาไตค่ะ3ภาษาพม่าค่ะ4ภาษาจีนค่ะ5ภาษาไทยนะคะแล้วก็จะมีภาษาเมืองเหนือ ภาษาเมืองเหนือก็จะเป็นภาษา ยังไงอะที่หมู่บ้านตองสีเขาใช้กันเนาะภาษาเมืองเหนือนะคะอันนั้นเขาเรียกว่าภาษาเมืองเหนือนะคะ จะบอกว่าคำพูดเมืองเหนือเนาะ ใช่แล้วค่ะคำพูดเมืองเหนือนะคะก็จะเป็นแบบยังไงอะ น้องบัวแก้วก็ไม่ค่อย ยังไงพูดไม่ค่อยออกคือยังไงพูดไม่เป็นแต่ว่าคือฟังออกอยู่แต่ว่าพูดไม่เป็นนะคะนั่นคือภาษาเมืองเหนือเนาะก็จะมีภาษา <coughs> ภาษา ทั้งหมดที่เรา จะบอกยังไงที่ในเชียงตุงเขาใช้กันนะเนาะก็จะมีภาษาขืนภาษาไทยภาษาไทยภาษา แล้วก็ภาษาพม่าแล้วก็ภาษาจีนแล้วก็ภาษาเมืองเหนือแล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างหลายๆภาษาเลยเหมือนกันนะคะเพราะว่าที่ในเชียงตุงของเรานั้นก็ไม่ได้มีแค่ขืนไตพม่าอะไรแบบนี้เนาะก็จะมีทั้งอินเดียทั้งอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยนะคะที่มาอยู่ในเชียงตุงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นที่ในเชียงตุงก็ใช้ทุกๆภาษาเช่นกันค่ะแต่ภาษาส่วนมากที่ใช้นั่นก็จะเป็น ภาษาพม่านะคะ อันดับหนึ่งที่ใช้คือภาษาพม่าเพราะว่าในเชียงตุงมีเรียนภาษาพม่าเนาะก็เลยต้องเป็นภาษาพม่านะคะภาษาพม่านะคะ ตามป้ายที่ติดอยู่ในเวียงนะคะก็จะเป็นภาษาพม่าเนาะก็ต้องมีภาษาพม่าหนึ่งภาษานะคะแล้วก็ภาษาใต้ภาษาไทยภาษาใต้ ภาษาจะบอกว่าคำพูดเนาะคำพูดของใต้จะบอกยังไง น้องก็ยังพูดแล้วก็ยังงงๆตัวเองอยู่เลยนะคะเนี่ยคือ หลักๆที่เขาใช้คือภาษาพม่าแต่ ยังไงอะที่คนในเมืองเนี่ยเนาะมันก็พูดหลายๆภาษากันนะก็ มีหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันนะคะที่เขาใช้พูดแล้วก็ใช้แบบว่าอ่านเนาะแต่ส่วนมากก็แล้วแต่ว่าเราเป็น จะบอกยังไงอะ เราเป็นคนเชื้อชาติไหนนะคะเราก็ต้องพูดภาษานั้นนะคะเชื้อชาติที่น้องแก้วเป็นก็คือขืนนะคะก็เลยเป็นภาษาขืนนะคะสำหรับน้องโบแก้วนะคะก็จะมี พูดภาษาขืนเนาะก็จะมีหลายๆภาษาเช่นกันนะคะแต่ภาษาส่วนมากที่คนในเชียงตุงเขาเข้าใจได้ก็คือภาษาพม่านะคะเพราะว่าเรียนหนังสือพม่ากันนะคะแล้ว เชียงตุงก็มีคำถามหนึ่งนะคะที่ถามเข้ามานั่นก็คือเชียงตุงทำไมถึงพูดภาษาไทยได้นะคะ อันนี้คือคำถามนะคะแล้วแกก็จะมาตอบว่าที่เชียงตุงที่เขาพูดภาษาไทยได้นั่นก็คือที่เชียงตุงนั้นดูโทรทัศน์หรือว่าดูทีวีจากประเทศไทยช่องของไทยนะคะ ช่องนิยมที่เชียงตุงเขาดูนั่นก็คือช่อง7ช่อง3ช่องวันแล้วก็ช่องวันแล้วก็จะมีช่อง8อีกด้วยนะคะแล้วก็จะมีอีกหลายๆช่องเลยที่เขาชอบดูกันที่ในเชียงตุงนะคะก็เชียงตุงนั้นส่วนมากจะบอกว่า 80% ของเชียงตุงเลยนะคะ 80% เลยนะคะก็จะเป็น จะบอกว่าเป็นดูโทรทัศน์นะคะจากไทยเลยทันทีนะคะก็เลย เนาะเราดูโทรทัศน์จากไทยมาเนี่ยเป็น10 40 20 ปี30 กว่าปีอะไรได้แล้วมั้งคะก็ ก็ตั้งแต่ตั้งนานแล้วเนาะดูโทรทัศน์จากไทยนะคะน้องบัวแก้วตั้งแต่เด็กๆเลยก็ดูโทรทัศน์จากไทยนะคะก็เลยพูดภาษาไทยได้นะคะก็คือยังไงอ่ะ เราดูแล้วเราก็แบบไปเรียนพูดเอาอะเนาะเรียนแบบเรียนพูดเอาว่าเขาพูดยังไงแล้วเราเข้าใจยังไงอะไรแบบนี้นะคะก็เลย เด็กตัวเล็กๆก็เลยเข้าใจภาษาไทยนะคะว่าคำนี้เขาพูดเป็นแบบนี้แล้วแปลเป็นภาษาเราเนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะก็เลย ตัวเล็กๆก็พูดภาษาไทยภาษาไทยเป็นตัวใหญ่ๆก็พูดภาษาไทยเป็นนั่นเองนะคะก็คือภาษาไทยเนี่ยก็จะแบบยังไง คือยังไงคำพูดของไทยเนาะจะบอกยังไง เรามัน คนส่วนมากเขาจะฟังออกแต่มีส่วนน้อยที่ยังไงที่จะพูดออกไปแล้วพูดไม่เป็นแต่ว่าคือฟังออกนั่นเองนะคะก็คือถ้าหากว่าพี่ FC จากไทยจะมาเที่ยวเชียงตุงก็คือหายห่วงนะคะว่า จะไม่รู้ภาษาไทยกันนะคะก็มีประมาณส่วนหนึ่งมั้งคะที่ไม่รู้ภาษาไทยเนาะก็มีบางส่วนที่ไม่รู้แต่ส่วนมากเนี่ยเขารู้ภาษาไทยนั่นเองนะคะก็ภาษาที่ใช้นั่นก็มีหลายภาษาอยู่เหมือนกันนะคะที่บอกไปตะกี้เนาะแล้วตอนนี้น้องแก้วก็จะมาตอบ น้องตุ๊กแก้วจะมาตอบว่าที่เชียงตุงนั้นเรียนภาษาอะไรกันนะคะน้องแก้วก็จะบอกเรื่องหลักๆก่อนนะคะหลักๆเลยที่เรียนกันเนี่ยก็คือภาษาพม่าค่ะเพราะว่าเรามีโรงเรียนรัฐบาลเป็นภาษาพม่านะคะในภาษาพม่านั้นก็มีเรียนภาษาอังกฤษด้วยเหมือนกันนะคะหลักๆก็จะเป็นภาษาพม่าภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็
ทำอีฟ 9 นาฬิกาก่อนเที่ยง
ต่อมานะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นภาษาขืนนะคะเพราะว่า มันเป็นเมืองขืนเนาะก็จะเป็นภาษาขืนแล้วก็ภาษาไทยนะคะที่เราเรียนกันหนังสือเนาะเรียนหนังสือนะคะเรียนหนังสือหนังสือไทยหนังสือขืนนะคะแล้วก็จะมี ต่อมาเนาะต่อมาก็จะเป็นจีนค่ะที่เชียงตุงมีเรียนภาษาจีนกันด้วยแต่ว่าคือไม่มีน่าจะไม่มีโรงเรียนแบบว่าไปเรียนภาษาจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ภาษาจีนเนี่ยคือเราต้องไป จะบอกยังไงเหมือนเราไปเรียนพิเศษนะคะเหมือนเราไปเรียนพิเศษข้างนอกเราต้องไปจ้างเขามาสอนเราเองนั่นเองนะคะก็คือถ้าเราอยากรู้ภาษาไหนเราก็ไปมันก็จะมีคนสอนให้เราอยู่ค่ะเราก็คือไปสมัครเรียนที่เขาอะไรแบบนี้นะคะก็จะมี ภาษาจีนที่เขาสอนนะคะแล้วก็จะมีภาษาไทยค่ะ ภาษาไทยอันนี้ก็เช่นกันนะคะตามวัดตามวาอะไรแบบนี้เนาะเวลาเรียนภาษาคืนก็จะมีภาษาไทยด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งภาษาไทยเนี่ยก็ถ้าบางคนเนาะที่บางที่นะคะที่เขาไม่สอนเราก็ต้องไป จะบอกว่ายังไงอะ ไปซื้อเรียนเอาอ่ะเหมือนเราไปเรียนพิเศษเราต้องจ่ายค่าเรียนเขาอ่ะเนาะแบบนั้นแหละค่ะ ก็คือภาษาไทยนะคะ เช่นน้องบัวแก้วก็คือเป็นครูเหมือนกันครูภาษาไทยเช่นกันค่ะ ก็ฝากถึง น้องๆนะคะ ที่ในเชียงตุงเช่นกันนะคะ ถ้าอยากมาเรียนก็ติดต่อทางพี่ได้เลยนะคะ พี่ก็สอนภาษาไทยเหมือนกันค่ะ ก็คือมีเรียนภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาพม่านะคะ แล้วก็อีกหลายๆ ภาษาเลยนะคะ ก็มีหลายภาษามากที่เรียนกัน แต่ส่วนมากที่นิยมก็มีไม่กี่ภาษานะคะ ก็คือ ภาษาไทย ภาษาไทย ภาษาพม่า ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนนะคะ ก็มี 6 ภาษาที่หลักๆ ที่เราเรียนกันที่เชียงตุงนั่นเองค่ะ เราก็จะเรียนกันประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะมาตอบให้พี่ FC แล้วนะคะ พี่เขาถามว่าที่เชียงตุงพูดภาษาอะไรนะคะ ก็ตอบให้แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยที่ว่า เชียงตุงเรียนภาษาอะไรหลักๆ เรียนภาษาอะไรแล้วก็คือนิยมใช้ภาษาอะไรนั่นเองนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ความรู้เพียงเท่านี้นะคะ ให้ความรู้ในเรื่องที่ว่าเรียนภาษาอะไรแล้วใช้ภาษาอะไรในเชียงตุงมากที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ เราดูว่าน้องแก้วจะมาให้ความรู้ในเรื่องอะไรอีกนะคะ ก็รอติดตามชมได้เลยค่ะ